อ้าวเข้ามาจอดในอู่อีกแล้ว เข้ามาทำอะไรเนี่ย <laughs> สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมตอนนี้ก็ เอาเจ้ารีโวนะครับ ของผมมาติดตั้ง กันชนเสริมก็คือกันชนตัวลากรถเกี่ยวนะครับตอนนี้เอาไปให้พี่ศักดิ์พ่นสีพื้นอยู่ทำกับช่างยุทธเสร็จแล้ว นะครับ นะ เดี๋ยวทำไว้ครับเนื่องจากว่า คันที่บ้านก็แก่ตัวลงไปทุกวันนะครับ เผื่อเกิดอะไรขึ้นมาก็จะได้เอาคันนี้ฉุกเฉินใช้ลากแทนได้นะครับ ก็เลยทำใส่ไว้นะครับ สติกเกอร์จานออสก็มี ดินด่วนก็มี คันนี้ไม่มีสติกเกอร์รถดำสวยๆจารัสแต่ว่าคันที่บ้านมีนะครับเดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับ คันนี้เป็น รถไฟฟ้านะครับ ของ อ ลูกพี่ใหญ่นะครับตระกูล รถไฟฟ้านี่ส่วนมากจะมาจากลูกพี่ใหญ่ ฝั่งเมือง จีนนู่นแหละนะ คันนี้ก็ พามาดูระบบกลไกเครื่องยนต์เขาครับนี่ฮะ ภายในก็ <coughs> ในห้องเครื่องไม่มีอะไรมี ชุดควบคุมระบบไฟฟ้าแล้วก็ลงไปหามอเตอร์นะครับมอเตอร์ใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ แยกออกเป็น ยางแท่น ยางแท่นเขาเรียกว่าแท่นมอเตอร์แล้วกันอย่าว่าแท่นเครื่องเลยเนาะเพราะรถไม่มีเครื่องยนต์ นะครับส่วนระบบเบรกระบบน้ำมัน ที่ใช้ในกับระบบเบรกนี่ก็เป็นน้ำมันเบรกทั่วไปธรรมดาดอทฟรีนะครับ น้ำมันหล่อเย็น นะน้ำหล่อเย็นไม่ใช่น้ำมันหล่อเย็นน้ำหล่อเย็นพูดผิดขอโทษขออภัยด้วย นะครับ <coughs> น้ำหล่อเย็นน้ำยาแอร์ก็ เป็นน้ำยาปกติทั่วไปที่บ้านเราใช้กันนี่แหละนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างเขาก็คือเขาไม่มี เครื่องยนต์ที่ใช้แบบ เติมน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องเหมือนเรา ผมก็ไม่รู้ว่ามอเตอร์เขานี่เป็นแบบไหนนะ ไอ้นี่เราก็ได้แค่ดูเฉยๆนะครับ พิจารณาเอานะครับใครที่จะซื้อรถไฟฟ้ามาใช้นะครับไม่ว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ บางยี่ห้อก็ได้ข่าวว่า ปิดตัวลงไปแล้วโรงงานผลิตปิดตัวลงไปแล้วนะครับ ส่วน ยี่ห้อนี้นะครับส่วนยี่ห้อนี้ก็ take over จาก เอ็ม จี มานะครับใครที่รู้ก็ คิดเอาแล้วกันนะครับเราไม่ได้ไปบอกยี่ห้อเขานะ เราก็ <coughs> ให้ดูแค่ รูปทรงรูปลักษณ์แล้วก็ภายในห้องเครื่องนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญ ของรถไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับการซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นอะไหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ซึ่ง นับว่าเป็นปัญหาสำหรับเจ้าของรถมากนะครับ นั่นก็คือการสั่งอะไหล่นะครับ แต่ละชิ้นแต่ละตัวกว่าจะได้มาเนี่ยอย่างคันนี้ชนหน้าไม่ได้เยอะมากมายอะไรเลยนะครับ ชนหน้าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าสั่งอะไหล่อยู่หกเดือนนะครับหกเดือน นะหกเดือน ไม่ใช่ว่ามาครบนะหกเดือนนี้ก็ยังมาไม่ครบนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ยังไม่มานะครับโครเมียมตัวนี้ก็ยังไม่มา อะไร คานหน้านี้ก็ ลูกค้าตัดสินใจเคาะเลยนะครับ ไม่สั่งนะครับเคาะเอา นะ แล้วก็ชุดตัวนี้ข้างในนี่ก็แตกแต่ว่าลูกค้าบอก ไม่รอแล้วก็คือ ใส่ของเดิมไปก่อนนะครับ นี่ตอนนี้ช่างยุทธก็ไล่ประกอบให้ นะครับ ซึ่งอะไหล่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูง นะครับ แต่ละชิ้นของเขา นะ ขนาดช่องลมเขานี่ ยังมีมอมอเตอร์เปิดปิดช่องอากาศได้อะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีมอเตอร์ควบคุมนะครับ เพื่อเปิดปิดช่องอากาศได้เนี่ยให้มันปิดอย่างเงี้ยเนี่ยให้มันปิดอย่างเงี้ยครับ เราอยากให้อากาศเข้าเราก็เปิด นะครับ นี่มอเตอร์ก็จะเปิดออกประมาณนี้นะถ้าจะปิดก็ปิดเข้ามานะครับ ตอนนี้ช่างยุทธก็ ไล่แกะเอาชิ้นงาน ส่วนที่ไม่ได้เสียหายนะครับ ที่ ติดอยู่กับกันชนเก่าเพื่อเอามาใช้กับกันชนใหม่นะครับ พวกนงพวกน็อตก็ต้องถอดเอาหมด นะ ปัญหานะครับในการใช้รถไฟฟ้านี่ก็ นี่แหละครับเรื่อง เรื่องอะไหล่นะครับ เรื่องการซ่อมบำรุงณตอนนี้ ผมถึงบอกมาตลอดว่า บ้านเรานะครับ ยังยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับในการใช้รถไฟฟ้า นะครับ เพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะ ผลิตอะไหล่ได้เองจำหน่ายได้เองนะครับอะไหล่ทุกตัวของคันนี้สั่งมาจากเมืองจีนนะครับไม่มีมาจากเมืองไทยเลย อ่าไอ้นี่ไม่ใช่ผมพูดเองนะเจ้าของเขาเป็นคนบอกเลยนะครับเจ้าของรถเป็นคนบอกมาเลย คือไม่สามารถที่จะ อ่า สั่งอะไรที่บ้านเราได้เพราะมันไม่มีของเขาบอกงี้ครับ ต้องสั่งมาจากเมืองจีนอย่างเดียว นะ ใช้เวลาสั่งหกเดือนนะครับหกเดือนคันนี้เขามาเคลมตั้งแต่ปีใหม่ ปีใหม่เสร็จปุ๊บเขาก็มาเคลมรถ นะครับไม่ใช่มาเคลมหรอกมามาให้เรา เช็คดูว่ามีตัวไหนเสียหายนะครับเนื่องจากว่าคันนี้ ประกันหมดได้วันเดียวนะครับประกันหมดได้วันเดียวลูกค้ายังไม่ได้ไปต่อ ชนเลยนะครับ แล้วทีนี้ ด้วยความที่ว่า บ้านเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะครับ ผลิตมาจาก ลูกพี่ใหญ่เรานะครับเขาก็เลยกลายเป็นว่า ต้องสั่งอะไรจากเมืองนอกนะครับ แล้วลองนึกภาพเอาว่าขนาดว่าลูกค้าสั่งเองนะครับ ในการเป็นไปให้ตัวแทนเขาสั่งให้เนี่ย ยังช้าขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นงานประกันล่ะงานระบบประกันอ่ะจะช้าขนาดไหนเพราะว่าประกันมันต้องผ่านหลายขั้นตอนนะครับต้องเซ็นอนุมงอนุมัตินะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ อบอกถึง การใช้งานรถไฟฟ้านะครับ ใครที่ซื้อรถไฟฟ้ามาแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการ เฉี่ยวชนเอาแล้วกันนะ เราไม่ได้ว่ารถเขาไม่ดีหรือดีอะไรยังไงนะ ก็คือรถทุกคันมันดีหมดแหละแต่ว่าในการซ่อมบำรุงนะครับ ในการซ่อมบำรุงเนี่ย ก็ พิจารณาเอานะครับ มีอยู่ทีวีอยู่ช่องหนึ่งที่เขา ทำ รายการเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเขาอธิบายเรื่องการใช้รถไฟฟ้าและการซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้าไป นะครับ เปรียบเทียบกับรถน้ำมันกับรถไฟฟ้านี่ค่าซ่อมบำรุงต่างกันลิบลับเลยนะครับ รถน้ำมันอาจจะจุกจิกเรื่อง เรื่อง อของเหลวนะครับเรื่องของเหลว แต่ว่า เรื่องอะไรเขาไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่มีนะครับแต่ รถไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ไปจุกจิกเรื่องเรื่องของเหลวแต่ว่า ในการซ่อมบำรุงแต่ละรอบราคาค่อนข้างที่จะสูง นะครับอันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะ ซึ่งพวกนักวิเคราะห์นักวิจัยเขา พวกที่เขาทำเกี่ยวกับโลกยานยนต์เนี่ยเขา ออกมาพูดแล้วนะครับก็พิจารณากันเอานะครับใครที่เข้ามาดูคลิปผม นะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ